ผมโครงการ Knightsbridge Prime Sathorn เนี่ยทำเลที่ตั้งอยู่ตรงสาทรนราธิวาส สิบสาม นะครับผมโดยจุดตรงนี้จะห่างจากเพียงรถไฟฟ้าช่องนนทรีเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นครับ ลูกค้าสามารถเดิน walk in เข้ามาจากรถไฟฟ้าได้เหมือนกัน หรือว่าขับรถมาก็ได้นะครับผมตรงในส่วนของตรงนี้จะเป็นล็อบบี้นะครับ ซึ่งตัว ภาพรวมของโครงการเนี่ยจะเป็นโครงการ high-rise สูง สี่สิบสาม ชั้น
ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เราสามารถมาแตะคีย์การ์ดแล้วก็สามารถเรียกรถลงมารับได้เลยนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวยังไงครับเบื้องต้นนะครับแจ้งกับทางนิติก่อน
เพียงเท่านี้นะคะ เราสามารถรับรถได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปตามชั้นที่จอดรถนะคะ ห้อง type นี้นะคะจะเป็นห้อง type monoplex ค่ะ เป็นไซส์เริ่มต้นของโครงการนะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ของโครงการเราที่เราให้นะคะ จะเป็นสเปคก็คือเป็น fully fitted นะคะ จะมีในส่วนของชุดครัว เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็บิวเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะของห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นตัวระเบียงค่ะ ห้องไซส์นี้เราก็จะให้ระเบียงกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านในห้องนี้ค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าอันนี้เราก็ built in ให้เรียบร้อยนะคะ
นี่เป็นอีกห้องหนึ่งของตัวโครงการนะครับผมจะเป็น Type Duo Space One Bed Plus นะครับผมโดยเข้ามาในห้องอย่างแรกที่เราเจอจะเป็นห้องครัว ซึ่งโครงการเราห้องนี้จะเป็น fully fitted ไปให้ โดยเราจะมี built-in ชุดครัวส่วนตรงนี้ไว้ให้นะครับผมจะมีเตาไฟฟ้า สอง หัว แล้วก็เครื่องดูดควันจากครัวอีกหนึ่งชุดนะครับผม โดยส่วนของตัวห้อง type นี้จะมีพื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ สี่สิบสี่ ตารางเมตร โดยจะมีพื้นที่ข้างล่างอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตร แล้วก็พื้นที่ใช้สอยรวมข้างบนอีก สิบสี่ ตารางเมตร
สระว่ายน้ำของโครงการแล้วนะคะ จะเป็นระบบเกลือค่ะ ซึ่งยาว สามสิบห้า เมตรค่ะ ลึก หนึ่งจุดสอง นะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะมีในส่วนของระบบจากุชี่ค่ะ สามารถนวดผ่อนคลายได้นะคะ ด้านนี้เราก็จะ take view โค้งบางกระเจ้าเป็นรูปตัว ยู แบบทางด้านนี้เลยนะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำของเราเป็นแบบ Infinity Edge Pool นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสระแบบไร้ขอบนะคะทำให้ลูกบ้านที่นี่สามารถ take view ได้เต็มอิ่มเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจตัวโครงการ Knightsbridge Prime Sathorn ของเรานะคะ สามารถติดต่อคุณจูเนียร์ได้เลยนะคะ
หรือติดต่อคุณลูกน้ำได้เลยนะครับผม มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Park Luxury ด้วยกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ